ความทุกข์หรือว่าความไม่สบายใจเรียกว่าอารมณ์ มันปล่อยอารมณ์ไม่ได้ มันอยากจะปล่อยมันก็ยิ่งไปกำไว้นะขว้างไปมันก็เหมือนว่ามันยังไม่ไปอ่ะมันติดอยู่ด้วยอะไรเงี้ย เลยต้องให้รู้ลม ลมหายใจเนี่ย มาดูลม จิตมันจะรับได้ทีละอย่าง พอกลับมาดูลม มันก็ไม่ได้ไปเกาะที่อารมณ์ ไม่ไปเกาะที่ความรู้สึกตรงนั้นนะ ขณะหนึ่ง อย่างน้อยมันมีไปเป็นขณะขณะ แล้วถ้าดูลมต่อไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อย ในลมไม่มีเนื้อเรื่อง ไม่มีเรื่องนายกนายขอ เหตุการณ์เวลาสถานที่ไม่มี นะ ใช่ไหม เหตุการณ์วันนั้น คนนั้น ที่นู่น ที่นี่ไม่มี เพราะมันอยู่กับลม เนื้อเรื่องทำให้ใจเป็นทุกข์นะ เนื้อเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้น วันนั้นเหตุการณ์นั้นเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ เนื้อเรื่องเหล่านี้นะ เนื้อความนะ เนื้อเรื่อง แต่ตรงนี้ไม่มีเนื้อเรื่อง มันก็เลยไม่มีภาวะตรงนั้น เหมือนที่เขาว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ใช่ไหม ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ทำไงดีเนี่ย ให้ไปที่ใด อย่าไปที่นั่น ถ้าที่นั่นมีทุกข์ก็ไม่ต้องไปที่นั่นไง นั่นคือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องข้อมูล คนสัตว์ บัญญัติ ตรงนี้ไม่มี ก็ไม่ทุกข์ ทุกข์อยู่ตรงนั้น ตรงนี้ไม่มี เป็นอุบายนะ พอฝึกไปชำนาญปุ๊บเขาจะกลับมาเอง พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บเขาจะกลับเองเพราะเคยฝึกไว้ เพราะเขาเห็นแล้วว่ากลับมาอยู่ตรงเนี้ย มันมีความสงบ มีความเป็นปกติ หมายถึงใจนะ ใจมันปกติ ใจไม่แบบเนี้ย แต่ถ้าหลุดจากนี้ไปปุ๊บ ใจมันจะอย่างนี้ทันที พร้อมจะแบบนี้แบบนี้ มันฉลาดไง เมื่ออยู่ตรงนี้ เหมือนอยู่กับคนที่เราปลอดภัยนึกออกไหม อยู่กับคนที่ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ย สุดท้ายเวลาเกิดเหตุการณ์เช่นอะไรวิกฤตเกิดขึ้นปุ๊บ เราก็จะวิ่งเข้าหาคนนี้ทันทีเลย เช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นอาทิอย่างเงี้ย นี่แหละปลอดภัย ลมเนี่ย สุขง่ายๆแค่ปลายจมูกอย่างที่ว่านี่ไง ลงทุนต่ำมากเลย ลงทุนน้อย แต่ได้ผลกำไรคุ้มค่าถึงขั้นสงบเย็น หรือนิพพานก็จะเรียกอะไรก็เรียกนะ นี่หลักเศรษฐศาสตร์เลยเนี่ย ลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้ผลกำไรคุ้มเกินคุ้ม คุ้มมากเลย